ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ทางโรงพยาบาลแล้วก็องค์กร BDMS เนี่ยคัดเลือกให้ตัวเองเป็น Good Doctor ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแพทย์เนี่ยก็เป็นแค่หมอตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆอันนึงขององค์กรนะคะก็รู้สึกดีใจที่สิ่งที่เราทำเนี่ยองค์กรเห็นคุณค่านะคะแล้วก็ให้มีการจัดทำเป็น Good Doctor นะคะขึ้นมาแบบนี้ เราอยากจะเป็นแพทย์ที่ดีค่ะเท่านั้นเองนะคะเราจะทำยังไงให้คนไข้ที่เขาเจ็บป่วยลำบากเนี่ยมาหาเราเนี่ยแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็กลับบ้านไปอย่างมีความสุขมีรอยยิ้มกลับออกไปงั้นทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราก็คิดเสมอว่าถ้าเกิดเราป่วยเป็นคนไข้คนนั้นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเราป่วยเนี่ยเราจะดูแลเขาอย่างไรให้ดีที่สุดคิดว่าทุกๆอย่างก็น่าจะเป็นองค์ประกอบที่เราทำให้เป็น Good Doctor ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะเพราะว่าถ้าเรารับฟังปัญหาของคนไข้ให้ดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีข้อกังวลใจนะคะที่แตกต่างกันเราก็พยายามจะรับฟังเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขากังวลเนี่ยเป็นเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะเราจะได้ดูแลเขาได้อย่างถูกต้องยกตัวอย่างเช่นตัวเองเป็นหมอเบาหวานนะคะเป็นหมออายุรกรรมต่อมไร้ท่อเนี่ยบางท่านเนี่ยน้ำตาลสูงก็กังวลนะคะบางท่านเนี่ยจุดที่กังวลไม่ใช่น้ำตาลสูงเลยแต่กลับเป็นน้ำตาลต่ำนะคะน้ำตาลต่ำตลอดอยู่ไม่ได้เลยบางท่านก็เป็นเรื่องน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจับจุดให้ได้ว่าอันไหนที่เขากังวลที่สุดเนี่ยเราก็น่าจะได้รักษาเขาดูแลเขาได้อย่างเหมาะสม เรื่องที่สองคิดว่าเป็นเรื่องของการใฝ่รู้ค่ะเพราะว่า ตัวเองจะชอบอัปเดตเรื่องของบทความทางวิชาการนะคะดูวิดีโอนะคะเกี่ยวกับทางวิชาการอัปเดต guideline ต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ รักษาคนไข้เนี่ยได้อย่างทันสมัยนะคะรู้จักยาใหม่ๆแล้วก็มีแนวทางการรักษาได้อย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ทะนงตนว่าตัวเองเก่งที่สุดดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรามีคนไข้มาแล้วเรารู้ว่าเรื่องนี้เราไม่ถนัดเราไม่เก่งเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ consult นะคะคุณหมอที่เขาเก่งกว่าเราที่เขาเฉพาะทางด้านนั้นมากกว่าเราเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลรักษาคนไข้ร่วมกันให้มีการทำงานกันเป็นทีมหรือว่า multidisciplinary team ก็คิดว่าสามข้อนี้น่าจะเป็นจุดดีของตัวเองค่ะ มุมมองนะคะว่าแพทย์ที่ดีคนหนึ่งเนี่ยคิดว่าต้องประกอบไปด้วยศาสตร์และศิลป์นะคะคำว่าศาสตร์ก็คือมีความรู้มีความสามารถมีความรู้ทางการแพทย์ที่ดีที่อัปเดตนะคะที่เราจะสามารถที่จะดูแลคนไข้คนนั้นได้ดีจริงๆอันที่สองก็คือเรื่องของศิลป์หรือว่าศิลปะซึ่งจริงๆเนี่ยมันยากกว่าศาสตร์อีกนะคะเราจะมีวิธีอย่างไรที่จะ สื่อสารนะคะจัดการนะคะประมวลองค์ความรู้ทั้งหมดนะคะที่เราจะสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะแล้วก็ดูแลทั้งญาติทั้งคนไข้ให้เขามีความพึงพอใจให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราประสานงานกันระหว่างทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ของเราให้ดีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น Good Doctor ที่ดีได้แน่ๆค่ะ เนื่องจากว่าได้รับรางวัลมาแล้วก็จะกดดันนิดนึงค่ะว่าเราจะต้องรักษามาตรฐานตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ตลอดนะคะ เนื่องจาก Good Doctor เขาก็ดูในแง่หลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็น performance การรักษาคนไข้ของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิชาการการเก็บพวก ซี เอ็ม อี credit นะคะ หรือว่า การเกิด occurrence นะคะ การได้รับการชื่นชมจากคนไข้การ training ของ BDMS ที่เป็นการอบรมเองเนี่ยก็จะพยายามรักษามาตรฐานตัวนั้นเนี่ยให้ได้ดีไปตลอด แต่ส่วนที่อยากจะพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของที่เรายังไม่เคยทำเท่าไหร่นะคะ ก็เช่นในเรื่องของการวิจัย อาจจะ เน้นดูว่าเราสามารถที่จะมีการวิจัยอะไรที่จะพัฒนาต่อยอดให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการรักษาที่ดีมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะสนใจไปในแง่ของการศึกษาแล้วก็ตีพิมพ์บทความทางวิชาการทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน BDMS เองเนี่ยก็เป็นองค์กรที่จริงๆตัวเองภาคภูมิใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร BDMS เนี่ยเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานการรักษาคนไข้เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะคะคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักเลย patient safety นี่มาก่อนอันดับแรก แล้วก็คิดว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีที่จะเป็นผู้นำทางด้านการแพทย์เนี่ยในอนาคตได้ แล้วก็ BDMS เนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์เยอะมากนะคะ ตัวหมอเองน่าจะเป็นหมื่นรวมกับบุคลากรอื่นๆอีกเนี่ยหลายหมื่นคน คิดว่าเป็นองค์กรที่มีบุคคลมีบุคลากรที่มีความสามารถที่จะสามารถเพิ่มคุณค่าเกี่ยวกับการดูแลทางการแพทย์เนี่ยในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะที่แพทย์ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎข้อบังคับนะคะ พฤติกรรมของแพทย์หรือว่าเกี่ยวกับ การสื่อสารนะคะต่างๆ ทั้งกับแพทย์แล้วก็คนไข้หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ถ้าเรารู้ในจุดนี้เนี่ยได้อย่างถ่องแท้ก็เราก็จะสามารถที่จะดูแลคนไข้นะคะได้อย่างเหมาะสมรวมไปถึงเนี่ยสามารถที่จะมีพฤติกรรมที่ดีๆน่ารัก แล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับญาติตัวคนไข้เองแล้วก็เพื่อนร่วมงานได้ดีค่ะ ก็อยากจะให้ทางองค์กรเนี่ยเช่นในระดับที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานนะคะเช่น พี ซี ยู Director หรือว่าอาจารย์ที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์หรือแม้กระทั่งผู้บริหารผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยพูดคุยกับแพทย์ท่านนั้นก่อนค่ะว่าเพราะอะไรถึงเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือว่ามีเรื่องราวที่ดูผิดปกติหรือไม่เหมาะสมเกิดขึ้นปัญหามันเกิดจากอะไรค่ะ fact finding ให้เรียบร้อยก่อนแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมจริงๆก็คงจะต้องว่ากล่าวตักเตือนแพทย์ท่านนั้นหรือแพทย์กลุ่มนั้นค่ะถ้าเกิดว่าว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ยังมีพฤติกรรมที่ดูไม่ค่อยเหมาะสมเกิดขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มารองรับเลยเนี่ยก็น่าจะต้องมีการลงโทษที่เป็นรูปธรรมค่ะ แพทย์คนนั้นอาจจะไม่เห็นความสำคัญของการอบรมว่าอบรมแล้วมันจะได้อะไรจะมีประโยชน์อะไรกับตัวเขานะคะทางโรงพยาบาลอาจจะใช้วิธี พยายามที่จะสื่อสารออกไปค่ะว่าทิศทางหรือว่าวิสัยทัศน์ของทางโรงพยาบาลเนี่ยที่เราอยากจะให้แพทย์ท่านนั้นมีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเขาก็จะได้พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้ารับการอบรมตามที่ทางโรงพยาบาลต้องการได้ คิดว่าแพทย์บางท่านหรือว่าแพทย์บาง subspecialty เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า subspecialty ของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยถูกฟ้องร้องโอกาสในการถูกฟ้องร้องค่อนข้างน้อยอาจจะไม่คุ้มค่ากับเบี้ยประกันที่เขาต้องทำไปในแต่ละปีเขาก็เลยไม่อยากที่จะทำประกันของ malpractice นะคะทีนี้ส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเราจะพยายามแก้ไขในจุดนี้เนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลของในเครือเราอยู่แล้วค่ะว่าการฟ้องร้องเนี่ยของโรงพยาบาลในเครือของเราเนี่ยเรามีกี่เคสต่อปีเรามีเคสอะไรบ้างนะคะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแพทย์จะได้เห็นภาพว่าเออแบบนี้เราก็มีกรณีฟ้องร้องได้นะเพราะบางทีเนี่ยการฟ้องร้องมันเกิดจากมันอาจจะเกิดจากอะไรที่เราไม่คาดคิดก็ได้ คิดว่าแพทย์ทุกคนน่าจะอยากตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเพราะว่าจริงๆถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นแพทย์เนี่ยก็ควรจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วแต่ท่านที่ไม่อยากตรวจก็อาจจะไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากรู้หรืออะไรหรือเปล่าค่ะโรงพยาบาลก็อาจจะใช้วิธี ชี้แจงค่ะหรือว่าชี้ให้เห็นถึงความสำคัญค่ะว่าถ้าเราสามารถที่จะตรวจได้ตั้งแต่แรกที่เขาเป็นโรคเลยนะคะแล้วเรามีการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ complication นะคะหรือว่าภาวะทุพพลภาพนะคะหรือว่าอัตราตายในระยะยาวเนี่ยน้อยกว่าคนที่ตรวจสุขภาพแล้วก็การป้องกันโรคก็มักจะดีกว่าการรักษาเสมอ เรื่องของ fact finding เนี่ยจริงๆคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจของ risk management เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้ fact finding เนี่ยเราก็จะรู้ต้นตอรู้สาเหตุของปัญหาค่ะว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะว่าในเรื่องราวเดียวกันเนี่ยในหลายๆมุมมองของแต่ละคนเนี่ยจะออกมาไม่เหมือนกันเลยงั้นถ้าเราไม่ถามให้รอบด้านถี่ถ้วนเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้ว่าสรุปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ การ fact finding ก็มีความสำคัญมากๆที่จะทำให้ไม่เกิดการผิดซ้ำๆและจะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในกรณีเดียวกันอีกในอนาคตได้ คนไข้ทุกคนญาติทุกคนที่มาโรงพยาบาลคิดว่าเขามีความวิตกกังวลอยู่แล้วค่ะไม่มากก็น้อยนะคะเพราะเขาเจ็บป่วยมาต้องการความช่วยเหลือทีนี้วิธีที่เราจะสามารถที่จะคลายความวิตกกังวลของเขาได้เนี่ยอันแรกเลยคิดว่าก็คือการรับฟังค่ะรับฟังว่า ปัญหาหลักๆที่เขาวิตกกังวลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันคือจุดไหนเราจะได้โฟกัสได้ถูกจุดนะคะแล้วก็ช่วยคนไข้ได้ อันที่สองก็คือ เราจะต้องพยายามตอบคำถามที่คนไข้สงสัยนะคะให้ได้ครอบคลุมให้ได้กระจ่างชัดว่า ตัวโรคที่เขาเป็นอาการที่เขามาแนวทางการรักษาหรือว่าผลแทรกซ้อนระหว่างการทานยาเนี่ยมันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างถ้าคนไข้เขามี ข้อมูลครบถ้วนรอบด้านก็น่าจะคลายความวิตกกังวลได้แล้วที่สำคัญที่สุดค่ะคิดว่าถ้าเราแสดงความมั่นใจหรือว่าให้ความมั่นใจกับเขาได้ค่ะว่าเราเนี่ยพยายามเต็มความสามารถของเราเต็มศักยภาพของเราว่าเราจะช่วยดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เนี่ยก็น่าจะทำให้เขาคลายความวิตกกังวลได้ลงไปเยอะเลย เป็นเรื่องสำคัญมากๆคิดว่าแพทย์เราเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือเราให้ข้อมูลให้มากที่สุดเกี่ยวกับทางการแพทย์ค่ะว่าตัวโรคที่เขาเป็นเนี่ยสรุปมันคือโรคอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรอาการเขาจะเจออะไรได้บ้างการรักษาเนี่ยมีการรักษากี่วิธีแนวทางการรักษาแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เขาจะต้องเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนอะไรได้บ้างนะคะหรือการผ่าตัดนั้นจะมีอะไรแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้กับญาติเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการรักษาโรคของตัวเองเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สามารถดูแลรักษา ตัวเองได้ดีที่สุดค่ะก็คิดว่าคงจะต้องให้ญาติกับกับผู้ป่วยเนี่ยมีมีส่วนร่วมในการรักษาและตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่เราพยายามที่จะแนะนำไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านสุขภาพหรือการแพทย์เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเพราะฉะนั้น พี ดี พี เอ ที่เป็นมาตรการที่ออกมาเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเป็นข้อดีทั้งในแง่ของตัวคนไข้เองแล้วก็ตัวของแพทย์เอง ในส่วนของตัวคนไข้ผู้เข้ามารับบริการเนี่ยก็จะได้รับความมั่นใจมากขึ้นค่ะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานในการจัดเก็บข้อมูลได้เป็นอย่างดีนะคะคนไข้จะได้รับการ ร้อง ยินยอมขอความยินยอมทุกครั้งก่อนที่เราจะเปิดเผยข้อมูลให้กับใครนะคะมีการขอการทำลายเอกสารได้ทุกเมื่อแล้วในฐานะที่เราเป็นแพทย์เองเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นว่า ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวคนไข้ของเราการรักษาเนี่ยมันจะไม่รั่วไหลไปทางไหนที่คนไข้ไม่ต้องการ การ inform คนไข้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อธิบายคนไข้ด้วยปากเปล่าหรือมีการจุดจดบันทึกนะคะลงไปในเวชระเบียนให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ครบถ้วนเนี่ยมีความสำคัญมากๆเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่คนไข้ได้รับเนี่ย เราควรจะต้องมีการบันทึกโดยละเอียดค่ะว่าเรามีการ inform เขาไปในจุดไหนแล้วบ้างมีการบอกผลแลบอะไรไปแล้วบ้างผลเอ็กซเรย์ทั้งหมดการรักษาทั้งหมดนะคะผลแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจตรงกันระหว่างแพทย์นะคะระหว่างคนไข้แล้วก็ญาตินะคะจะได้ไม่นำไปสู่ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต ก็ชอบค่ะการประเมินผ่าน อี พี เอ็ม เอส ที่เป็นแบบใหม่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองก็จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่น performance ของเรานะคะว่าเราตรวจคนไข้ โอ พี ดี ทั้งหมดในปีนั้นเนี่ยได้กี่คน ไอ พี ดี เนี่ยได้กี่คนเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเยอะขึ้นไหมนะคะน้อยลงไหมเป็นเพราะอะไรแล้วก็มันมีการประเมินรอบด้านไปจนถึงเรื่องของวิชาการนะคะเช่น ซี เอ็ม อี Credit เราได้เท่าไหร่นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ performance ในแง่ของ service ของเราเองยกตัวอย่างเช่นตัวเองเป็นหมอเบาหวานเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออเราคุมเบาหวานของเราเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่เรา achieve ได้เนี่ยเราทำได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในปีนั้น การที่เรามี แอปพลิเคชันหรือว่าการประเมินแบบนี้ก็จะทำให้เรา รู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นและมันก็จะได้ข้อมูลในแง่ว่า occurrence report เรามีไหมมีการได้รับคำติชมจากคนไข้เป็นอย่างไรด้วยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น feedback ที่ดีมากๆเลย รู้สึกว่าจุดแข็งของเครือ BDMS เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่ที่มีเครือข่ายที่ใหญ่มากเลย คิดว่าตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าโรงหรือไปถึง หกสิบ แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ การที่เรามีจุดแข็งอันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะคะโรงพยาบาลอื่นๆที่เขาเป็นโรงพยาบาลเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลไหนในเครือที่เด่นด้านไหนยกตัวอย่างเช่นโรงนี้เก่งด้านนี้อีกโรงนี้เก่งด้านนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะไปดูงานแชร์เขาสามารถแชร์เคล็ดลับความสำเร็จค่ะว่าเพราะอะไรเขาถึงทำสำเร็จเขามีอุปสรรคอะไรที่เจอแล้วบ้างแล้วเราจะได้มา apply ใช้กับโรงพยาบาลของเราโดยที่เราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่และจะทำให้พัฒนาความสำเร็จได้ดีมากขึ้น ดีมากเลยค่ะใช้ง่ายนะคะเพราะว่าเราจะรู้เลยว่า เราอบรมเรื่องนี้ไปแล้วนะปีต่อไปมันจะครบกำหนดอีกทีเมื่อไหร่นะคะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราเรายังไม่ได้อบรมแล้วก็คิดว่าสื่อการสอนที่ทาง เอ็ม เอ โอ ทำขึ้นมาเนี่ยค่อนข้าง เข้าใจง่ายกระชับเพราะว่าหลังๆจะเป็นรูปแบบของวิดีโอซึ่งทำให้เราไม่ต้องใช้เวลานานในการอบรมแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ได้อย่างถูกต้องมากขึ้นแล้วก็มีการทำคล้ายๆเป็นข้อสอบอะค่ะตามหลังเพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองแล้วก็มีการอัปเดตความรู้ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ